ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟซีทางช่อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 6 แล้วเนาะค่ะพี่น้อง อ้าว ใกล้วันรัฐบาลไทยก็ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาอีกแล้วเนาะค่ะ รัฐบาลไทย อ้าว เมื่อคืนนี้ก็มีคนโชคดีกับลาวหลายคนเนาะค่ะพี่น้อง ดีใจนำเนาะค่ะ ลาวแตก 263 เนาะค่ะพี่น้อง 2263 เมื่อคืนนี้ ผู้สายลาวก็คือสิโชคดีหลายคนอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้แม่ครัวได้รับข่าวดีจากเซียนวาปีปทุมเด้อค่ะพี่น้อง เซียนวาปีเพิ่นโทรมาหาแม่ครัว เพิ่นอยากเอาแนวทางมาวางเนาะค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเอฟซีมาพิจารณานำกันเนาะค่ะ เอาไปคุยนำกันกับเซียนวาปีเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิให้แนวทางเฮาแบบใด เป็นล่างหรือเป็นบน เป็น 10 คือเป็นหน่วยเนาะค่ะพี่น้อง ไปฟังนำกันค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายเด้อค่ะ สายเซียนวาปีเด้อค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อ สวัสดีค่ะ
เอ้ย สวัสดีครับ
โอ้ย คือได้ยินข่าวว่าแนวทางของพ่อเดินดีเดินยาวบ่พ่อ คือจังใด
ถืกมาตลอดเลยเนี่ย แม่ครัว อ้วน พ่อให้เฮ็ดเป็นบนเป็นล่างตามแล้วเขานั่น พ่ออยู่บ้านถืกทั้งบนทั้งล่างได้ว่ากันล่ะ
ค่ะ โอ้ แสดงว่าดวงดีเนาะพ่อเนาะ
พ่อวิ่งกันตามแล้วเขาพ่อสิวิ่ง 9 กับ 0 ได้ว่ากันน่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีเลขอยู่ในชุดเดียวกันนั่นล่ะ มันมี 2 มี 3 มี 9 มี 0 แต่ว่าพ่ออยู่นี่พ่อได้ 09 ตรงๆ กันแล้ว กับ 63 อ่ะ
ค่ะ โอ้ คันแม่นคุยกันแต่ตอนนั้นก็สิได้มาให้เอฟซีอันนำกันแล้วเนาะพ่อเนาะ ได้นำกันแล้วเนาะ
แม่น ตามแล้วเขาพ่อก็เฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดเป็นบนล่างไว้แม่ ว่าที่พ่อมาแยกซื่อๆ ไง
โอ้ พ่อมาแยกมันเลยเป็นผู้หนึ่งเขาบนผู้หนึ่งเขาล่างบ่พ่อ
แม่น ตามแต่เก่าพ่อวิ่ง 9 กับ 0 ระหว่างกันล่ะ พ่อเลยคัดเอา 9 น่ะนะ ไอ้เลขล่างมันพ่อเลยมาคัดเป็นไอ้ 2 กับ 3 มาน่ะ แต่ว่าพ่อเด่นได้ 98 พารวยนั่น พ่อก็ปล่อยไปอยู่เด้แม่ครัว
ค่ะ
เออ แล้วก็ได้ 93 ตรงๆ เลยเด้ โอ้ย 63 ตรงๆ นี่
ค่ะ เอาพ่อ ของพ่อเป็นเซียนวาปีเนาะ
ครับผม เซียนวาปีปทุม
เซียนวาปีเนาะค่ะ ปี ประทุม ทอ อุ ม ทม โอเคค่ะพ่อ เอา ระวัง มีเลขวิ่งเลขหยังบ่พ่อ คือเป็นสูตรคำนวณบ่ของพ่อ คือจังใดเหรอ
สูตรคำนวณ
อ๋อ พ่อคำนวณมาหลายปีแล้วบ่พ่อ
โอ้ย พ่อปล่อยมา เพราะว่าจักว่าปีไหนต่อปีไหนเด้ พ่อก็จำบ่ได้ หลายปีแล้ว เป็น 10 กว่าปีแล้วล่ะ
โอ้ แต่คำนวณเองนี่บ่พ่อ
ครับ คำนวณเอง ตะกี้ผมก็ปล่อยไปหลายช่องอยู่เด้แม่ครัว
จ้า
ตั้งแต่ผมบ่ทันได้รู้จักกับแม่ครัว ปล่อยซุมหมู่เจ๊แดงไว้ ผมก็ปล่อยเด้
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าของพ่อนี่สิสูตรเก่งอยู่เนาะ
เออ ถืกกับเจ๊แดงนี่ปล่อยไป โอ้ย ปีละทั้งบนทั้งล่างเนาะ ปีมันออก 07 กับ 92 นั่นแหละ ตรงๆ เลยนี่
ค่ะพ่อ เอาแนวทางของพ่อนี่เป็นเลขวิ่งก่อนบ่พ่อ
ครับ เอาเลขตั้งหลักมา เลขวิ่งมาเลยนั่นล่ะ
อ้าว ตั้งหลักเลขวิ่งเนาะพ่อเนาะ
เออ
วิ่งบนวิ่งล่างบ่พ่อ คือจังใด
เอาบนล่างไปเลย
วิ่งบนล่าง มันจังบ่พลาดโอกาสเนาะพ่อเนาะ
จังบ่พลาดโอกาส คือว่างั้นล่ะ
ให้เอฟซีเพิ่นพิจารณาเอา เพิ่นมักตัวใดก็ให้เพิ่นคัดเอาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาพ่อ วิ่งตัวไหนพ่อ
ตามแต่เก่าน่ะ คันเลขวิ่งมันล่ะ มันเลขได้ตั้ง เลขตั้งหลักมัน มันสิมี 0 1 2 3 มันล่ะ พ่อก็เลยวิ่ง 0 กับไอ้ 1 อะล่ะ งวดนี้
พ่อวิ่งตัวใดเกาะ
วิ่งไอ้ 0 กับ 1 ตามแต่เก่ามันสิอยู่ในตารางของมันน่ะนะ แต่ว่าบัดนี้พอเฮ็ดออกไป พอไปวิ่ง 5 กับ 1 แม่นบ่ ว่างั้นน่ะนะ
ค่ะ
เออ ที่พ่อให้ไปล่ะ มันก็มีอยู่ในตารางกันล่ะแม่ครัว
ค่ะ
เออ
เอา งวดวันที่ 16 นี่พ่อจะวิ่งตัวใดก็พ่อ
พ่อสิวิ่ง 5 กับ 1
งวดนี้นะ
เออ งวดนี้ละ
วันที่ 16 กุมภาพันธ์นี่นะ วิ่ง 5 กับ 1 เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
5 กับ 1
เออ
ค่ะ เอา มีจับคู่บ่พ่อ
มีจับคู่ให้เก้าคู่นั่นล่ะ มันสิเป็นบนเป็นล่างเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ พ่อ เอา จับคู่ค่ะ
จับคู่มันก็สิมี 50 52 53
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อ 50 เว้าช้าๆ 52 53 ค่ะ
เออ 58 ตัวหนึ่ง
58
บัดนี้ก็ 75 70
75 70
เออ มันก็สิมีไอ้ 14 17 47
14 17 47
เออ นั่นล่ะ เก้าหาง
หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า ค่ะพ่อ เก้าหาง เป็นบนล่างเนาะพ่อเนาะ
บนล่างเลย
บัดนี้พ่อ ระหว่างเลขวิ่ง 5 กับ 1 พ่อมักในใจตัวใดพ่อ
พ่อมัก โอ้ย มันซ้ำๆ กันเวลา แต่ว่าสิให้เด่นละ คือเด่นละ 1 กับไอ้หลัก 5 นี่พ่อก็มักอยู่ลูก 5 คันให้พ่อเด่นก็คือ 53 นั่นล่ะ
53 53 ค่ะพ่อ 53
53 บัดนี้ก็คันหลัก 1 พ่อก็เด่น 14 กับ 17 นั่นล่ะ
มักคือกันกับแม่ครัวอยู่เว้ย 14 กับ 17 นี่
นั่นล่ะ ตัวพ่อมักอะ
ค่ะ สามคู่บ่พ่อ
สามคู่
โอ้ ค่ะ
ถ้าว่าเลขสามตัวน่ะ มีอยู่ไอ้
อ๋อ เลขสามหางไม่ฝากบ่พ่อ
มีไอ้ 417 เด้อ
อ๋อ พ่อมีเลขสามตัวเด้อค่ะ 417 ค่ะ
เออ แต่ละ ให้คู่เดียวเลยล่ะ 417 นั่นล่ะ
เม็ดเดียวเนี่ย
เออ เม็ดเดียวนั่นล่ะ
ป๊าด พ่อคือแข็งคักแท้ เอาพี่น้อง เอาไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้อง 417 เม็ดเดียวเด้อค่ะ สำหรับสามตัวของพ่อเนาะค่ะ เอาแนวทางของพ่อกะหน่อยคู่มากเนาะค่ะ ถึงแม้นจะนั่นพ่อกะมีตัวเน้นตัวมักในใจให้เอฟซีเลือกเด้อค่ะ ว่ามักบ่ส่วนที่พ่อลงไป อันนี้เป็นคลิปแรกเด้อค่ะ เอฟซีทางช่อง อันนี้เป็นคลิปแรกของแม่ครัวที่เอามาลงให้เอฟซีพิจารณาเด้อค่ะ เอาพ่อ งวดนี้พ่อมัก 53 14 17
เออ นี่ล่ะ โตมัก โตมักอีหลีก็คือ มี 53 มี 14 มี 17 นี่ล่ะ
แข็งๆ เลยเนาะพ่อเนาะ
เออ แต่ว่ามันสิซื้อได้บ่ 14 เนี่ย
ค่ะ เอา ขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อเด้อ ที่ให้แนวทางมาฝากเอฟซีค่ะ
ครับผม จั่งซั้นล่ะ
ค่ะ ก็ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ ถูกรางวัลที่ 1 เด้อพ่อเด้อ
แม่ก็ให้เอฟซี ให้แม่ครัวมีโชคมีชัยนำเด้อ เบิ่งจัดเบิ่ง อย่าซื้อหลาย
ค่ะ
พอได้ฟังกันละ ถ้ามันถืกก็จั่งว่ากันใหม่อีก
ค่ะ ค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะพ่อ
เออ ครับ ขอบคุณครับแม่ครัว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ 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 อ่ะ พี่น้อง เซียนวาปีปทุมเด้อค่ะ เซียนวาปีปทุม วิ่งบนล่าง 5 กับ 1 เด้อค่ะพี่น้อง วิ่งบนล่าง 5 กับ 1 เด้อค่ะ ส่วนจับคู่มี 50 52 53 58 75 70 14 17 47 เด้อค่ะพี่น้อง ส่วนแนวทางสามตัวมี 417 เม็ดเดียวโคโลเด้อค่ะพี่น้อง พิจารณาเอาก่อนลงทุนเด้อค่ะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง พิจารณาก่อนลงทุนทุกครั้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่ามื้อนี้เป็นคลิปแรกของเซียนวาปีปทุมเด้อค่ะพี่น้อง เอา มักชอบคลิปนี้กะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวเด้อ กดติดตามแม่ครัวแน่ ขอบบุญขอบคุณที่กดติดตาม ขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่กดหัวใจให้แม่ครัว แม่ครัวก็จะหาแนวทางมาฝากเอฟซีทางช่องเนาะค่ะ ฝากเอฟซีเพิ่นไว้พิจารณาเนาะค่ะ เอา มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ